สำหรับวันนี้นะครับ มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มางานปีใหม่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนไปให้กำลังใจน้องแล้วนะครับ ที่งานเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เรามาชมบ้านหอบฝันนะครับ ด้านที่จอดรถนะครับ นี่นะครับ FC นะฮะ FC มากันเยอะแยะเลยนะครับ เต็มกันหมดเลยนะครับ มากันหลายสิบคันนะครับ ตอนนี้ FC พักผ่อนนะครับ บ้างก็นอนในรถนี่ครับ นี่ฮะจอดเยอะแยะนะครับ นี่คือวันศุกร์ดิบนะครับ ไม่ต่ำกว่า 30 คันครับ กางเต็นท์นอนกันเป็นแถวนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนก็พักใต้ร่มมะม่วงนะ อากาศเย็นสบาย สอยมะม่วงอยู่ก็มีนะครับเนี่ย สอยมะม่วงอยู่ก็มีนะครับ นี่คือความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง จึงมี FC ทั่วประเทศนะครับ เดินทางกันมาพักแรม เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่นะฮะ บ้างก็ติดเครื่องนอนนะครับ บ้างก็มาแคมปิ้งนะฮะ มารถตู้นะครับ มากันเยอะแยะมากมาย มาจากทะเบียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นะครับ นี่ฮะแคมปิ้งครับ พักผ่อนปีใหม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ้านหอบฝันนะครับ นอนอยู่ในร่มก็มีนะครับ นี่นะ แคมปิ้งสบายเลย ดีครับ นี่ครับ สบายสบายนะ ไปชมด้านในกันนะครับ มาดู บ้านหอบฝันอุ๋งอิ๋งนะครับ ด้านนี้นะครับ ไฟประดับมานะ ไฟประดับมานะ ทุกคนมาก็พักผ่อนกันนะครับ เต็มไปเลยนะ ไม่รู้ติดหรือเปล่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็จะ ให้ดูตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราใส่เสื้อเหลืองกันนะครับ นี่นะ FC จะมาตอนนี้ไม่มีก็มาอุดหนุนน้องนะครับ
มาเลยครับ
เสื้อเหลืองที่นี่นะเราอุดหนุนเสื้อเหลืองน้องนะครับ วันนี้เป็นวันใส่เสื้อเหลืองนะครับ เป็นวันใส่เสื้อเหลือง มาอุดหนุนได้เลยครับที่นี่ครับ นี่ครับมาอุดหนุนเสื้อเหลือง กันที่นี่นะครับ ต้องซื้อสีเหลืองมั้งวันนี้เขานัดใส่สีเหลืองว่างั้น นี่นะครับ ใครไม่มีเสื้อมาตรงนี้นะมาจำหน่ายไปแล้วนะครับ
ได้
น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาแล้วนะ
เอาสีไหนคะ
คือหน่อยข้างในก็เห็นธุระอยู่
น้องอุ๋งอิ๋งมารับแขกนะครับ
ไม่ค่ะ บอกไซส์น้องเลยว่าจะเอาสีอะไรค่ะ ไซส์
อุ้ยเพื่อนเลยอ่ะ
ฮัลโหลบอส
เพื่อน
ยังก่อน
อันนั้นเป็นตัวอย่าง
ตัวรองไม่เป็นไร
อุ้งอิงอ่ะอุ้งอิงได้ยายัง
ฟารูพ่อกันชัยนะครับ
พี่กวนถาม
เป่า ก็มานะครับ
เอามาเลยยังไม่ได้
อุ้ยน้องอุ๋งอิง
จ้าจ้า
ให้น้องเซ็นให้ก็ได้ค่ะ
ยาอะไร
จ้า
ค่ะ
ยาอะไร
เอา
น้องอุ๋งอิ๋งออกมา
ไม่ค่ะ
รับแขกนะครับ
ไม่ค่ะทดลอง
กินแก้แพ้หรอ ก็กระรับตัวเนาะ
เอาสีนี้ไซส์ L ใช่ไหมไซส์อะไรคะ
อุ้ย มันไม่ชั่วโมงเดียวหรอกถ้าแก้แพ้น่ะนู่น
ไซส์ M สีเขียวไซส์ M
เสื้อบอกเอกไปไหนเอา
ไปถึงเย็นนู่น
ให้น้องเซ็นให้
แล้วอันนี้ แล้วอันนี้มันไซส์เดียวกันไหม
มันจะมีแก้แพ้แบบไม่ง่วงด้วยนะ
มาอุดหนุนเสื้อน้องครับ ตรงนี้นะฮะ
เอาสองตัวเหรอคะ
เออมันแก้แพ้แบบไม่ง่วง
แกแพ้กินไปแล้วนี่
ต้องกินแก้แพ้แบบไม่ง่วง
มันมีแก่แพ้แบบว่าง่วงน้ำยี่ลูก
กินไปแล้ว
เออ แล้วเธอจะไปกินง่วงทำไม
เอาแบบไม่ง่วง L ด้วย
ก็อยากให้อยากนอน
โอ้เราอยากนอนสิเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเรานอนจากหน่อยหนึ่ง
โอ้จะกินแก้แพ้แบบง่วงบ่
มันจะง่วงด้วย
มันสิง่วงโดนแล้วมันสิสลืมสลือแล้วมันต้องกิน ถ้ากินแบบไม่ง่วงก็คือไม่ง่วง
เดี๋ยวค่อยไปนอนครับเดี๋ยวค่อยไปนอนเที่ยงนี่สิลงไหลแล้วครับไปนอน
จะนอนเที่ยงนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยว เย็นๆก็ทีมงานก็จะมา ก็ทันก็จะตัดคลิปหรอกคลิปแรก ประมาณตอนเย็นๆ
น้องอุ๋งอิ๋งมารับแขกนะครับ
เออ FC ก็จะมาเยอะเย็นๆเยอะๆต้องถามแม่ก่อน เย็นช่วงนี้ก็หลับหลาย
อ๋อ
โอ้ย
อุบัติเหตุ
โทษทีเพราะยังไม่ได้อาบน้ำ
คุยเลยอ่ะ
อุ้ยใส่สีเหลืองเลยอะ
เอา
ใส่สวยนะเนี่ยสีเหลืองสวยค่ะเนี่ยสีเหลือง
ไปอาบภาษาตั้งใจไปอาบน้ำเสื้อใหม่
เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปหน้างานเนาะ
จะไปตอนไหน
จักแล้วผมไม่มีรถแล้ว
อาจจะวันนี้รถด้วยกัน
นอนอยู่นี่แหละ จบ
ถ่ายคลิปไปก็กังวลเสียงเพลงครับ
ต้นเหนือ
ตัดทิ้ง
เดี๋ยว
จักเสียงอยู่เสียง
ไม่รู้ว่าเขาจะ
ไม่พูดถึงว่าตอนเย็นๆ
เขา
เสียงไปแล้วไม่ได้
นู่น
เดี๋ยวไลฟ์สดติดไม่ติดก็ดูไลฟ์สดก็ติด
จะกินโค้กเย็นๆเดียว
ช่องใหม่ สร้างรายได้ไม่เป็นไร
เบล
ถ่ายยาวๆไว้เอาไปตัดทิ้ง
พี่เปาได้กี่ตัวทั้งหมด
หมายถึงขายทั้งหมดหรอ
พอเขาจ่ายอะไรจะโต
อาทิตย์หนึ่งพอดีแบบ
ฟ้าค่อยจะได้ตัวเดียว
พอให้หมดแจ็คโตตัว
เอาคนไปเป็นโหลเขาน่ะ
ถ้าเราไลฟ์สด TikTok คนดูเป็น400-500
เอา M เหมือนกัน
ไม่ไซส์เดียวกัน
กินอะไรอ่ะ
ใช่ครับผม
กินอะไรอ่ะพ่อ
นะครับ ใครจะมาตอนนี้นะครับ วันนี้น้อง
แล้วก็เอาเหลือง
กำลังจำหน่ายเสื้อนะครับ ตรงนี้นะฮะ วันนี้สีเหลืองสวยมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ